อืม
วันนี้เราจะกินอะไรกันเนี่ย
เล
ไม่ใช่เลนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่ามันอีลู
มันอีลูที่เอามาทอดแล้วมันกลายเป็นเล
อันนั้นแหละมันอีลู เป็นภาษาเหนือเขาเรียกมันอีลูนะ
ภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทยเขาเรียกมันฝาหลัง <laughs> มันฝาหลังครับหรือมันอีลูเนี่ยทางเหนือเขาเรียกมันอีลูนะครับ
ไอ้ยาตัวเป็นคนเหนือไม่ใช่อ่ะ
อันนี้เขาปลูกกันแถวเนี่ยครับเขาปลูกกันตามนา
แล้วเขาเอามาฮื้อทอดกลายเป็นเล
ปลูกกันตามนาแถวเนี่ยครับ แล้วก็เอามาทอด แบบบ้านๆครับทอดง่ายๆใส่เกลือนิดหน่อย หรืออาจจะ บางคนก็อาจจะใส่ไอ้รสดีด้วยเนาะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูครับว่ามันจะ อร่อยเหมือนกับ
ลามนะ
มันจะอร่อยเหมือนเลหรือเปล่านะครับ นี่ครับ
อิ่มแล้วลามนะงาม
ลอง
ลามป้อลาม
ครับผมลองกัดเดี๋ยวมันดังๆกรุบกรับไหม มันก็อร่อยอยู่นะเนาะ อร่อยอยู่
อย่างก็ยายทอดให้มันลามมาจากกี้อ่ะ
อร่อยอยู่ ครับ กรอบๆอะไรเนี่ย
ขนม
ไม่กินนะ อ๋อ <laughs>
มันลามอ่ะ
มันฝาหลังทอดเองครับ อร่อยอยู่นะเนาะ
ตัวท่านแต่เล่อะ
ไหน
ฮะในทีวี
ไหน
เป็นคนอะเลอะ
อ๋อนั่นชื่อเล
เลเหมือนนี่
อันนี้ไม่ใช่เลอันนี้คือมันอีลูครับ
โอ้ ไปอย่างไรเอามาทอดมันเป็นอย่างอี
มันฝาหลัง
คุณจะโดนละ
นี่ไม่ใส่อะไรเลย ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่รสดีครับ
มันลามคนเดียว
มันแบบมันออกจากกรอบๆมันๆนะครับ
ตอนมันลามคนเดียวมันลามคนเดียวไง
ครับ กรอบมันๆนะ มันฝาหลังทอดเอง
ทอดคนเดียวมันลำนะ ถ้าทอดเป็นไฟคนเดียวเลย
มันฝรั่งเนี่ย ทำเป็นไฟก็ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างครับทอดน้ำมันเฉย
แม่ เขาลืมโทรศัพท์ผมว่า แม่อันนั้นลืมโทรศัพท์ผมว่า ลืมโทรศัพท์
<laughs> หืม ปิดประตูครับปิดประตู
อ๋อแล้วเขาพูดจากไหนหมอนกัน
ฮะ
ต่อ
ตามขึ้นมานี่ไงกี่ ไม่มาเอาไฟฉาย
โทรศัพท์
ไฟฉายมัน
ไอ้อย่างตะกี้มาหาขึ้นมา
ไม่หน่อย แม่อาบน้ำอยู่นะเดี๋ยว
อาบน้ำ
บอกแม่นี่หน่อย
ไปขึ้นหน้ามา